จากเรื่องราวของอุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์ผมพาไปดูมอเตอร์ไซค์ที่ถูกขโมยกันหน่อยครับในพื้นที่ของอยุธยาเจ้าของมอเตอร์ไซค์ถึงขั้นตั้งรางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับมอเตอร์ไซค์จอดเอาไว้ที่ด้านข้างของคาแคร์ครับ แถวแถวสี่แยกโคกมะลิครับในพื้นที่ของอำเภอนครหลวง และที่สำคัญคุณผู้ชมครับโจรเนี่ยปั่นจักรยานแล้วก็เอามาทิ้งไว้ก่อนที่จะขโมยมอเตอร์ไซค์ไป ดูสิครับทิ้งจักรยานเอาไว้ให้ดูต่างหน้าคุณกนกบอกว่ามอเตอร์ไซค์ที่หายไปนั้นเป็นของพนักงานคาแคร์ที่ร้านเนี่ยแหละครับถูกขโมยไปเมื่อกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา และหัวขโมยแสบมากๆเหมือนไปเอาไม้ยาวๆเนี่ยมาดันกล้องวงจรปิดให้มันเสยขึ้นไป วงจรปิดก็เลยบันทึกภาพเอาไว้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญในคืนวันนั้นเห็นบอกว่ามีร้านขายของครับ ถูกงัดรวมไปถึงหอพักจุดนี้ เข้ามาก่อเหตุขโมยของเหมือนกัน
อืม
คาดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกัน
ครับ ค่ะ
ก่อเหตุในคืนเดียวกันแล้วก็ใกล้เคียงกันนี่นี่หน้าค่อนข้างชัดนะฮะลองฟังเพิ่มเติมจากผู้เสียหายดูหน่อยครับ
พอเช้าวันนั้นมาไม่เจอรถ ไม่เจอรถก็เลย คิดว่ารถหายแน่ ก็เห็นก็ดูก็เห็นมีจักรยานจอดอยู่ แล้วสักครู่ ต่อมาก็มีที่อพาร์ตเมนต์ที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย เขาได้มาขอดูกล้องวงจรปิดที่ร้านว่ามี อ่าขโมยเข้าเข้าเข้าที่อพาร์ตเมนต์ แล้วรปภบอกว่า ได้ปั่นจักรยานมาทางนี้ เราก็เลยคิดต่อเนื่องกันว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน
น่าจะเป็นคนคนเดียวกันนะครับก็เลยอยากจะย้ำเตือนกันว่าถ้าใครพบเบาะแสของผู้ชายคนนี้นะครับเข้ามาก่อเหตุงัดหอพักอันนี้แน่นอนละเพราะหลักฐานชัดเจน
ค่ะ
แต่จะเป็นคนเดียวกับที่ไปขโมยมอเตอร์ไซค์ไหมเดี๋ยวรอการตรวจสอบต่อแต่ถ้าเจอเบาะแสแจ้งด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งมีรางวัลนำจับให้ หนึ่งหมื่น บาทครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ